มาแล้วงวดแรก สาม เด้งตารางเงินเข้าเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช็คด่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนล่าสุด สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาแจ้งข่าวสาร มาอัปเดตข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวด่วนสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ที่จะได้รับเงินจากทางภาครัฐงวดแรกในเดือนพฤศจิกายนนี้ อีกแค่ไม่กี่วันแล้วนะคะ ได้รับถึงสามเด้งเลยทีเดียว ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้จะมีเงินในส่วนตรงที่กดเงินสดได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปฟัง รายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันด้วยนะคะ เช็คสิทธิ์ด่วนเลยค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน โอนเงินเข้าบัตรเดือนพฤศจิกายนนี้ เช็คไทม์ไลน์วันโอนเงินเดือนพฤศจิกายน พร้อมเช็คสิทธิ์สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สำหรับมาตรการเยียวยาที่ทางครม.ได้อนุมัติล่าสุดสำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อสนับสนุนโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เพื่อช่วยลดค่าครองชีพในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ สำหรับสามเด้งที่พ่อแม่พี่น้องจะได้รับในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ หนึ่ง โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบที่สามนะคะ ช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าเพิ่มอีก สามร้อย บาท ต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา สอง เดือน คือพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมค่ะ และก็มีค่าซื้อสินค้า อุปโภคบริโภควงเงิน สองร้อย ถึง สามร้อย บาทต่อคน ซึ่งจะได้รับกันทุกเดือนอยู่แล้ว รวมเป็นเงินคนละ แปดร้อย บาทในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็รับกันไปเลยนะคะ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ สาม เด้งเลยค่ะ สำหรับเงินในส่วนตรงนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะ ซึ่งสามารถนำไปซื้อสินค้าที่ร้านค้าประชารัฐ และร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับเงินสดที่พ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับกันนั่นก็คือวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ พ่อแม่พี่น้องจะได้รับเงินสดที่ช่วยเหลือจากทางภาครัฐ โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน และสามารถกดเป็นเงินสดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย รายการที่หนึ่งคือ เงินคืนค่าไฟฟ้านะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะได้รับเงินสดในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สอง เงินคืนค่าน้ำประปา ที่ใช้เกิน หนึ่งร้อย บาท แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะคะ จะได้รับวงเงินสนับสนุนในวงเงิน หนึ่งร้อย บาท และต้องชำระส่วนที่เกิน หนึ่งร้อย บาทเองนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เช่นกันค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ